อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ไงล่ะไงล่ะปลดล็อก
อุ้ย
achievement แล้ว
เกือบแล้ว เมื่อกี้มองไม่เห็นนะเนี่ย
เกือบเกือบ
กับใบไม้สีเขียวเหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยปลดล็อก achievement แล้วถึงคราวถึงคราวล่าของฉันแล้ว
บอกอย่าอยู่อย่าอยู่ในป่านะ เออเดี๋ยวค่อยหาตอนกลางวันก็ได้ กูว่านะเราอยู่ในบ้านดีกว่า <laughs> ไม่ออกไปไหนเนี่ย
เวลาปลดล็อก achievement นี่คนอื่นเห็นไหมว่าเราปลด
เห็นครับเห็น ผมเห็น
เอ้ยเจอแล้วต่อต่อเจอแล้ว
อ้าว ไอ้เหี้ย <laughs> เวลากูไปแม่งเจอ
ใบไม้อยู่กลางเดี๋ยวออก
ยังไงเนี่ย
เอาเลยแล้วปลดมือ
ไปเลยครับ ยานำทาง โอ้โหยามึงจะลงยังไงเนี่ย คือลงไปตายเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
อะไรวะ ใจ
ซอมบี้
ไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยมันมีบันไดนี่หว่ากูลืม กูไปด้วย <laughs> ลงบันไดอย่างคุณละคือเอ๊ะแน่มีทำฟองทำไฟ ลงไปมันเจอ creeper ระเบิด กูว่าชัวร์เลย
ไม่มีเว้ยแบบ
จะเอ๋ แม่ทำดี
เฮ้ยนั่นมันแสงรำไร
หูของเต็ม
แสงรำไร
นะฮะ ของเต็มนะตรงนี้ก็ที่ปั๊มเวลของเรานะจำ
อ๋อ
จำกันได้ไหม
เรามาดูเช้าอันสดใสของดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นกันเถอะ
นี่นี่นี่ นี่ คุณผมมีเหล็กประมาณแปดสิบกว่าก้อนอ่ะ
แต่ตอนนี้ผมรู้ว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะผมว่าจะรอดแล้วครับ ผมอยู่บนยอดไม้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจนตอนนี้เนี่ย
ใช่ฮะ เดี๋ยวมันมี
รู้สึกตัวเองเหมือนมนุษย์ยอดไม้
มันมีฐานเออฐานฐานฐาน
เป็นมนุษย์ถ้ำก็ไม่ใช่
เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของแป๊บ
อ๋อถึงเวลาออกไปแล้วอ๋อ
หาเก็บของที่ทำบ้านไปนะ
เกต้งเกตันกลับบ้านหมดแล้วโอ้โหดวงอาทิตย์จะสวยงามเหลือเกิน
ขึ้นมาเลย หิวเหรอ
ฉันฉันจะลงไปแล้วนะ
นี่ไงเนื้ออะไรเต็มไปหมดเลยนะยา
หมายถึงหิวข้าว
ลงแล้วนะไปเลย let's get it on
อ้าว อย่าเพิ่งกิน
หิวข้าว เองนะ
อย่าเพิ่งกิน
ข้าว กินข้าวแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บนึง
เออ อะไรวะแม่งมีกินข้าวเลย
เฮ้ยจบ
คุณปิ้นมาเดี๋ยวผมเอาเหล็กไปให้
กำลังไปครับตอนนี้ผมอยู่พิกัดพันต้นๆอ่าแล้วไงเจี๊ยโอ้โหเกือบตกรูพระเจ้า
ยังไง
อยู่ตรงนี้อันตราย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ผมกำลังปีนขึ้นไป
ไป ไปไหนครับ
เอาของไปให้คุณ
แล้วมาอยู่ว่ามาสร้างบ้านอะไรตรงนี้เนี่ย ระยะพันกว่าเนี่ยฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราเดินทางมาไกลมาก
ผมเจอโคมไฟแล้วใครปักโคมไฟทิ้งไว้
ผมผม
นั่นไงผมเจอแล้วสหาย
มาขึ้นมาขึ้นมาคุณ
อ้าว ใช่นายไหม นี่มันฝูงวัวฝูงควายเต็มเลย เราจะทำการฆ่าวัวเพื่อหาเนื้อ เนื้อ เอาเนื้อมา
คุณอย่าฆ่าวัวเอาไว้เลี้ยง
อ้าวเหรอตัดไปสองตัวแล้วเนี่ย
เอา ผมเอาไว้เลี้ยงเออไม่เป็นไรน่าจะมีเหลืออยู่ ผมมีอาหารให้อยู่ ไหนคุณอยู่ไหนอะ
ปากก็เต็มที่เลย
ผมอยู่เนี่ยบ้านเห็นบ้านปะ
ไม่เห็น
พิกัด หนึ่ง
เฮ้ยเนื้อหมูนี่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยกับพิกัดหนึ่งพันนะครับ
พันหนึ่งร้อยกับหนึ่งพันด้วยนะ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยงวัวด้วยนะฮะเพื่อที่จะเอาเอ่อ
เฮ้ยมัน
หนังนะฮะหนังวัวนะฮะ
อืม
ขึ้นมาทำ
เราเจอถ่านด้วยแหละสหาย
นะฮะ ตอนนี้ก็
ทำไมทำไมมันถ่านมันกลับวะอ๋อ
รอคุณปริ้นนะฮะมา เข้าที่บ้านของเรานะฮะ
เราขอเราฝึกขันหนึ่งนายเผื่อเราจะมีชีวิตรอดต่อไป
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยงวัวด้วย ลืมเอาโอ้ ลืมขึ้นลืมลงจริงๆเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวขอทำ
ตอนนี้ฉันอยู่ระยะเอ่อ x เก้าร้อย z หนึ่งพัน
ทำอันนี้ก่อนดีกว่า อ่าทิ้งดาบไปเลย นะทิ้งขวานไปเลย
ในบ้านในบ้านวะ
เป็นบ้านไม้ครับ บ้านไม้นะครับ
ผมจะตก
ใครวะ
ไม้ตายเอ้ย skeleton ไอ้สัตว์
อ่า
skeleton skeleton ยิงแรงไหม
อะไรนะ
อย่านะ skeleton อย่ายิงกูโอ้โหยิงแล้วหนึ่งเม็ดไม่ไม่ฉันต้องรอด
<laughs> โดนไหม ตายไหม
อยู่ x หนึ่งอยู่ x เก้าร้อยกว่าแล้วอยู่ x หนึ่งพัน z หนึ่งพันแล้วครับ
x หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
x หนึ่งพันหนึ่งร้อย
z หนึ่งพัน
เฮ้ยผมเจอบ้านแล้วไม่ต้องแล้วผมเจอบ้านแล้ว
โอเคมา คุณยินดีด้วย
เฮ้ย
คุณผ่านพ้นอุปสรรคมาขั้นแรกได้
อ๋อ The Walking Dead ครับเป็นไงล่ะเราผ่านอะไรมาเยอะ
คุณจะได้ไปต่อครับ โอ๊ย
เย้เจ้
<laughs> ทำไมคุณมาฝั่งนู้นวะทำไมผมมาฝั่งนี้วะ ผมมาอีกฝั่งหนึ่งที่คุณมา
ไม่รู้อ่ะ แล้วผมมานี่ได้ไงเนี่ย เชถึงบ้านแล้วว้าวรอดชีวิตอ่าเข้าบ้าน
ฮะ นี่คุณเอาของไปของจำเป็น
ที่จำเป็นกับผมแล้วเหรอ
นี่
มันก็แค่ของเก็บของฉันแหละ
นี่ อ้าวชิบหายฝนตก
วัดตกตกก็ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
นะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า achievement ของเราเนี่ยมี
การที่ฉันจะสร้างของได้นะนะ
อะไรบ้างที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ย
สิ่งแรกที่ฉันจะต้องสร้างขึ้นมาเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าอีเตอร์ไงล่ะ
อืม อีเตอร์ <laughs> เฮ้ยผมอยากทำธนูอ่ะ enchant ธนูเลยเนี่ย
อ๋อเอเตอร์อีเตอร์มาแล้ว
นะฮะ
สิ่งที่ฉันจะสร้างต่อไปนะนะเขาเรียกว่าดาบไม้ไงล่ะ
อืม คุณปลดล็อก achieve ให้ทั้งหมดด้วยนะ
เป็นภารกิจของเราใช่ไหมครับ
ใช่ฮะและห้ามตาย
ว่าแต่ธนูมันสร้างยังไงวะครับ
ธนูก็ต้องใช้ใยแมงมุมครับ
ฮะ
ใยแมงมุม
บ้าไปแล้วนะไหนยังมุมงั้นเหรอ
เต๋า
ใช่ฮะ
ขอขอดินปืนหน่อยเด็ก
ดินปืนเหรอไม่มีว่ะ ข้างล่างข้างล่างมีปะล่ะ
ฉันต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เออเดี๋ยวก่อนครับครับเกาะก่อนดีกว่าเอาตัวรอด
เกาะสำคัญนะคาไว้ดีที่สุด แต่ผมต้องทำเล้าวัวด้วยเนี่ย โหแต่ไม่มีล่ามผูกสลามไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้หญ้าล่อ
ว่าแต่มันคราฟยังไงวะเนี่ย
คาบอะไรครับ
เกาะ
เกาะ อืม เกาะก็เว้นข้างบนข้างบนอันเดียวอะที่เหลือวางทั้งหมด อันที่สองอันเดียว อันที่สองไม่ต้องไม่ต้องวาง
โอเคได้แล้วไอรอน แล้วก็แขน เฮ้ย
อืม
แล้วก็กางเกงสินะ
แขนมันมีคนแขนมันไม่มี
เออว่ะแล้วมันคราฟอะไรมันวะเนี่ย
<laughs> ไม่มีแต่หมวกเกาะกางเกงรองเท้าอ่ะ
แล้วหมวกมันคราฟยังไงเนี่ย
หมวกก็ สามอันบนนะแล้วก็สี่กับหก นับเรียงกันมาเป็นช่อง
อ๋อ ช่วยบอกของที่จะคราฟเลยกันนะผมไม่ค่อยถนัดเรื่องของคราฟกางเกงรองเท้าล่ะสหาย
จัดไปครับ เกงรองเท้า กางเกงก็ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้าโอเคแล้วรองเท้าล่ะนาย
<laughs> รองเท้าก็สี่หกเจ็ดเก้าครับ
สี่หกเจ็ดเก้าอ๋อเราไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เจ๋ง
เจ๋ง
ขาวทั้งตัวเรานักรบชุดขาว แล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยงวัวกัน
มาแล้ว ของแล้ว เมื่อกี้เราอ๋อเราเราไม่ฆ่าวัวตรงนี้เราไปฆ่าวัวตรงนู้นนู่นเลย
อ๋อ หรือผมนึกว่าเห็นบ้านผมแล้วไง
ว่าแต่แกะพวกนี้เนี่ย
อืม
กินได้ไหม
แกะพวกนี้เอาเลยฮะ มันกินแกะไม่ได้เลยคุณ
แกะแกะก็เหรอแกะก็เหรอแกะ
แกะมันกินไม่ได้เลยคุณนี่นี่คุณเดี๋ยวผมพาพาลงเหมือง
นี่คืออะไรเหรอ
เหมืองที่ดี ไหนวะ
ดีอะไรเราเห็นแต่เฮ้ยเราเห็นแต่ตอไม้เราจะขุดตอไม้ก่อนละงานนี้
มันจะมืดแล้วคุณ
เราจะขุดไม้ไปทำขวานก่อนแล้วกันนะ
นี่คุณรูนี้รูนี้
ไหนรูนี่
นี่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 รูนี้
ไหนไหนรูนี่อะไรรูนี่
อ่ารูนี่ครับรูนี่ ลงไปเลยครับ
แล้วตกไปผมจะตายไหมเนี่ย
มันมีเชือกครับ อ่าสมบัติเราอยู่ข้างล่าง โยนไปให้
เฮ้ย เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเฮ้ย
<laughs> แกล้งนะแกล้งคุณ
ผมว่ามันมีอะไรประหลาดประหลาดอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย
แกล้งคุณปิ้น ไม่มีครับ ทีนี้เราทำทางไว้หมดแล้ว
มันลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรอย่าอย่าด้วยอย่าด้วย
อ่า
โอ้ เสียงอะไรฮือฮือฮือ
ตกใจหมด เนี่ยแหละคุณ
เอ๊ะ
คุณที่ปั๊มที่ปั๊มเลเวลเราอยู่นี่ผมแนะนำสถานที่ก่อนนี่นี่นี่ข้างล่างนี่
ไหนอะ ไหนที่ปั๊ม
เวลาเราจะ enchant ของคุณ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมต่อกรไปสู้กับมังกร เนี่ยคุณ
มังกรเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมมองไม่เห็นเลยเลยอะผมมองเห็นแต่ตัวคุณ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมา เดี๋ยวมันลงมา แล้วเดี๋ยวเราตีได้ แต่ทำไมไม่ลงมาวะ
อ๋อนี่น่ะเหรอคือที่ปั๊มเวลของคุณคุณอ้าย
ใช่ครับ เนี่ยตีได้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
อืม
ว่าแต่คืออะไร sunflower โอ้ยใช่
ดอกไม้มั้งคุณ ผมโยนไปให้คุณเมื่อกี้
เออ
<laughs> โยน
นี่มันก็ใช้ได้อยู่นี่นะข้างบนมันมี spawn monster สินะ
ใช่ ห้องข้างๆจะเป็นสปอนนะครับ
อ่าเราละเราจะ
ตอนนี้เราก็ต้อง
นี่ไอ้ใจ ตกใจแม่งลงมา <laughs>
<laughs>
เสียงไม่ดังแอกแอกแอกไอ้นายมันอยู่ข้างบนใช่ไหมนาย เฮ้ยมาไอรี่อะไรเรา
มันเจ็บคอมึงคุณไอจังเลยเนี่ย
อุ้ย
ไอไอ
อุ้ยไอรี่แล้วไอรี่แล้วไอจังเลยไปดีกว่า
เสียงไม่ค่อยดี
พอแล้วเสียงเขาไม่ค่อยดีปล่อยเขาไปก่อน
เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปสร้างบ้านแถวนั้นก่อนคุณ ไปเนี่ยสร้างฟาร์มเลี้ยงวัวอะไรเงี้ย
ครับ โดแล้ว
เมล็ดก็มีอะเนี่ย
ไม่ใช่
เมล็ดก็มี
ไกลจุงอ่ะโอ้แม่งเป็นรูที่ลึกมากเลยครับเนี่ย
แล้วเราต้องเอาไม้ไปด้วยนะ อันไหนไม่จำเป็นก็ทิ้งไป
การเอาชีวิตรอดของเราคือต้องทำการปลดล็อก
นะ
achievement สินะ
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดเราปลดล็อกหมดจะเกิดอะไรขึ้น
แล้ว ขนแกะไปไหนวะ
เราต้องกำจัดมังกรด้วยใช่ไหมหรือไม่ต้อง
เฮ้ยแยแมงมุม เราต้องฆ่ามังกรด้วยครับคุณ achievement มันบอก
ต้องให้ขึ้นเครดิตคนจบเกมใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ต้องให้ขึ้นเครดิตคนจบเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยคนสร้างเกม
ใช่ฮะ ทำอะไรก็ได้ ขออย่าตายพอ
ยากอ่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเบยนะอย่าตายเลยนะ
ใช่ ห้ามตาย
ถ้าเกิดขุดไป
ดำรงชีวิตเหมือนคนปกติ
ถ้าขุดไปแล้วมันเจอ